สวัสดีค่ะ อันนี้พี่หอมก็ รอพ่อเลิกงานนะคะ ตอนนี้ก็ ป้าป้ายายายก็ทยอยกลับที่นอนกันแล้วค่ะ เลิกงานกันแล้วค่ะนะคะ ทยอยกลับที่นอนกันแล้วค่ะ ส่วนหอมก็ตื่นเต้นรอค่ะ พ่อเลิกงานแล้ว เมื่อไหร่พ่อจะมาเนาะ พ่อก็กำลังค่ะ ตักน้ำ รดกกหลักไม่รักอยู่ค่ะทางนี้ตื่นเต้นคอยแล้วค่ะแม่ค่ะ พ่อเลิกงานแล้ว ทำไมหอมดีใจคอยอย่างนี้ เอ้ยตื่นเต้นเอ้ยตื่นเต้นค่ะแม่ค่ะดูค่ะเด็กน้อยตื่นเต้นมากเลยค่ะ หอมบอกว่าคิดถึงพ่อทั้งวันเลย อยู่กับแม่ทั้งวันค่ะ พ่อเลิกงานแล้วตื่นเต้นมากเลยค่ะแม่ๆค่ะดูค่ะ หอมจะได้เจอพ่อแล้วเอ้ยเอ้ยทำไมมันตื่นเต้นแรงขนาดนี้แม่ๆค่ะ อุ้ยเก็บอาการไม่อยู่เลยค่ะเด็กน้อย พ่อมาแล้วค่ะ
วันนี้ไม่เอานะ ไม่มาปล่อยช้างนาอีกนะวันนี้นะ เข้ามา
พ่อเลิกงานแล้วค่ะโอ้ยไม่สนใจ เขินเขินเขิน พ่อไปไหนมาทั้งวันเลยคิดถึงจังเลย ถามพ่อไปไหนมาค่ะ พ่อไปไหนมาหอมคิดถึงพ่อทั้งวันเลย
ไปทำงาน
พ่อไปทำงานเพิ่งกลับมาค่ะ
เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว
เก็บเพื่อนด้วยพาเพื่อนไปด้วย พาเพื่อนไปที่นอนด้วย ไปค่ะกลับที่นอนกันค่ะ ไปแล้วค่ะแม่ริ้วเลยค่ะ โอ้ย โอ้ยเก็บอาการไม่อยู่ค่ะแม่ ดีใจแรงอ่ะดีใจแรง
ไปไหน
<laughs> โอ้ จะไปไหน จะไปไหน <laughs> พ่ออย่าดึงหอมไว้พ่อ
ไหนกินน้ำก่อนนะ
ไหนหิวน้ำโอ้ย
กินน้ำ
หิวน้ำค่ะแม่
กินได้ห้ามลงนะ กินดี
น้ำเวอร์จะลอยจะลอยยกขาแล้วค่ะจะลงอ่างค่ะ เอ้ยเอ้ย น้ำเข้าปากไหมนี่
เล่นละเล่นละเล่นละ
อย่าลงเด้ออย่าลงเด้อ เอ้ยเขา เออแม่ไม่ลงหรอกค่ะ แกเอาหน้าฮะ เอาหน้าจุ่มน้ำเฉยๆ <laughs> ลงขาข้างหนึ่งแล้วลอยลอยจอมลอยจอมลอย พออย่าจับของหอม จกกระเป๋าแล้วแม่แม่ค่ะจกกระเป๋าแล้วมีจักบาทเนาะพ่อคะ
อย่าเพิ่งเล่นดิน รดน้ำก่อน
อาบน้ำรอบเย็นค่ะ
นะ
แต่เลี้ยวอยู่นะจุดยามากันแล้วนะ
ว้ายเลยหอมไปไหนนั่น เออ <laughs> ไม่ได้อาบน้ำค่ะรดดินค่ะแม่ หมุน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  นี่งอนพ่อแล้วค่ะ นี่ไม่อาบน้ำให้หอมใช่ไหมพ่ออาบทรายก็ได้
หมุน
<laughs> ตั้งหลักอะ เอามาพ่อเอามา <laughs> มีการขอน้ำด้วยให้พ่อสาดน้ำด้วย ตกลงกินน้ำใช่ไหมนี่ เอาเร็ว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 สัตว์ข้างหลัง หอมหอมหอมถามพ่อดิพ่อเหนื่อยไหม พ่อเหนื่อยไหมพ่อ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องกล้วยหอมด้วยค่ะแม่ๆค่ะ